You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE, right in your side. You will never see me.
ตัว Top of the Week วันนี้ผมขอมานำเสนอรถแฮชแบ็ก5ประตูตัวท็อปค่าย Honda รถยอดนิยมของคนไทยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโฉมนี้โฉมเก่าหรือว่าโฉมใหม่นะครับผมนะก็ทำยอดขายได้ดีมาโดยตลอดนะครับ นั่นก็คือ Honda HR-V นั่นเองนะครับผมนะสำหรับคันนี้ตัวท็อปสุดครับ 1.8 RS ตัวท็อปได้หลังคาซันรูฟครับ รถสีขาวมุกรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงปี 2020.22 คันนี้ครับ ใครที่กำลังตามหาหรือว่าสนใจนะครับ รีบสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะสำหรับรายละเอียดตัวรถครับ ต้องบอกว่าดีไซน์รูปโฉมสวยงามนะครับกระจังหน้าโครเมียมรมดำนะครับ ตัวช่องลมเนี่ยเป็นแบบรังผึ้งที่เป็นสีดำแบบเมทัลลิกครับ ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์มีให้ครบถ้วนนะครับ ตัวชุดแต่งก็จะเป็นสีดำแบบเมทัลลิกเช่นเดียวกัน หรือว่าสีดำเงานะครับผม ส่วนไฟหน้าครับเป็น LED นะต้องบอกว่าเป็น Full LED เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ เซ็นเซอร์ 2 จุดมีให้เรียบร้อยครับนะเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดเลยน่าใช้แม็กเดิมโรงงานครับ เป็นแม็กรูปดาว ขอบ 17 ครับ ยางสวยๆมาใหม่ๆ แบบนี้นะครับ กระจกทุกบานครับ ตาปั๊ม Honda นะ ติดฟิล์มติดคิ้วเรียบร้อย ภาษีพรบต่อให้ใหม่นะ ผ่านการตรวจเช็คสภาพรถนะครับ จากบริษัท กู Inspection มาเป็นเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ก็รับรองว่ารถสวยรถเดิมประวัติมีเช็คได้ตรวจสอบได้ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับ ได้เป็นสีดำเงาแบบ piano black ครับ พร้อมกับกล้อง Honda Lane Watch นะ แล้วก็มือเปิดเนี่ยจะเป็นโครเมียมรมดำนะ เป็นแบบ Smart Entry ครับ กุญแจรีโมทภายในจะเป็น two-tone ครับ ได้เป็นสีดำตัดกับสีแดงสวยๆ แบบนี้เลยครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction ครับ มี cruise control มี paddle shift เลขไมล์114,000 โลนะ คันนี้ 699,000 บาทครับสำหรับประตูห้องหลังเนี่ยมือเปิดจะอยู่ที่ด้านมุมขวาบนนะครับ จะตกแต่งด้วยลายคาร์บอนแท้นะครับ ตัวนี้ก็แต่งมาจากโรงงานนะ เบาะหนังเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับ มีที่พักแขน แล้วก็ตัวเบาะสามารถพับได้นะครับ เป็นแนวราบแบบนี้เพิ่มพื้นที่การใช้งานของตัวรถนะครับผมนะ และได้หลังคาซันรูฟครับ ใครที่เป็นสายแคมปิ้งสายปิกนิกนะครับ รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนฝาท้ายถึงรุ่นนี้จะยังไม่เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แต่ว่า นะครับตัวไฟนะครับตัวโครงสร้างหรือว่าตัวบอดี้สวยเหมือนเดิมนะครับผม RS เครื่องยนต์ iVTEC ครับ ไฟท้ายเดิมโรงงานแบบ LED ชุดแต่งด้านหลังสีดำเงาแบบ piano black นะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับ2จุดนะ กล้องมองหลังมีให้ครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์ด้านบนมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะฮะดูนะครับนี่นะครับจะเป็นฝาโช้คเดิมนะครับน็อตฝาท้ายเดิมนะครับสองฝั่งด้านหลังนะครับ ซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ โครงสร้างหลักๆ รอยซีลเดิม รอยเชื่อมเดิมนะครั้งนี้ใครหาอยู่ครับผม 699,000 เท่านั้นครับสำหรับ Honda HR-V 1.5 RS หลังคาซันรูฟนะครับตัวท็อปสุดนะครับภายในสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขอนะครับพาดูในเรื่องของออปชันนิดหน่อยนะครับผมนะเป็น guideline นะ พวงมาลัยหนัง multifunction ครับ 3 ก้านนะครับแอร์แบ็ก7ใบรอบตัวรถนะครับผมนะคันนี้นะครับ รับรองว่ารถสวยรถเดิมนะ มีระบบ Cruise Control Paddle Shift นะครับ เชื่อมต่อมือถือเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับผมนะ หน้าจอเครื่องเล่นเดิมโรงงานแบบทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมนะ แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ CVT นะ เบรกมือเป็นไฟฟ้า เบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ เป็นเบาะหนังสีแดงตัวท็อปนะครับผมนะ ใครสนใจทักมาได้มี Eco Mode กันลื่นไถลนะ มีให้หลังคาสลูปเป็นไฟฟ้านะครับ จะเป็นไฟฟ้าทั้งสองชั้นนะ ตัวม่านนะครับ ม่านหลังคาก็เป็นไฟฟ้านะครับ ตัว ซันรูฟก็เป็นไฟฟ้านะครับผมนะ บอกเลยว่า น่าใช้นะครับ น่าใช้นะ แล้วก็ห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องนะครับ ก็สวยๆเดิมๆเลยนะครับ น็อตเน็ตไม่มีแกะนะครับ คันนี้บอกเลยว่าน็อตเดิมทั้งคันไม่มีรอยแกะ เครื่องยนต์ iVTEC 1,800 cc ครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเดิมจากโรงงานเครื่องยนต์เบนซิน เครื่องแห้งๆ เนียนๆ แบบนี้ครับ โครงสร้างเดิมทั้งคันน็อตไม่แกะสักจุดนะครับผมนะ ใครที่สนใจหรือว่าหาอยู่ครับสำหรับ Honda HR-V 1.8 RS ตัวท็อปนะฮะหลังคาสลูปปี 2020 รถบ้านมือเดียวคันนี้ครับผม 699,000 บาทสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
You just might get a little bit of trouble, KNIFE.